มาฟังเสียง Siren Sweet ของ LOGA กันหน่อยดีกว่า ว่าจะเงียบแค่ไหน
ตัวแรก
น้องนมสดเป็น linear silent และตัวที่สองน้องมัทฉะลาเต้เป็น tactile silent ทุกคนฟังเสียงแล้วชอบ silent แบบไหนจะนมสดหรือมัทฉะลาเต้ ตอนนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆของ LOGA